พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาเล่นเวเลสนะครับ ก็ห่างเหินกันไปนานเลยนะครับสำหรับตัวเวเลสนี่ไม่เห็นมีคนเล่นกันเลยนะครับ หรือว่ายังไงนะครับตอนนี้ rank ก็อยู่ Diamond Com กันแล้วนะครับ คอนนี่ถึงแล้วนะ แต่ เนี่ยขี้เกียจขึ้นรอบ2นะครับ ก็เลยแบบ เล่นๆไปนะครับขึ้นขึ้นลงลงตามนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยเจอ ไอ้คิวเลนฟาร์มนะฮะออเลนด้วยนะฮะลิกเตอร์นะฮะทีมเขาเราเพนนะครับธรณีแล้วก็เอเลนดอร์นะครับ พูดถึงร่างมันก็สวยเหมือนกันนะครับนะ สาวสวยอันนี้ skin ฟรีนะครับใครที่ยังไม่ได้ ก็ของก็ออกตามนี้เลยนะครับ มุรามาสะนะครับกันเวทตายเกิดแล้วก็กอสะท้อนนะครับผมโอ้โหเรามาเจอตัว เอาหน่อยไหมเพื่อน เอากันหน่อยไหมล่ะเรามีดูดเลือดนายก็มีอ่ะมันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วอ่ะเพื่อนมาดิ เอาดิ เอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อน เอาดิครับเอาตายเนี่ยโอ้โหไม่ยอมกลับด้วยเป็นไงออเลน <laughs> นี่แรงคอมเหรอเนี่ย ทำไม มันกินฟรีอย่างเงี้ย อยากเจออย่างเงี้ยในตอนแบบ ชนะรัวๆแบบ ชนะ5ตาติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้เพิ่มดาวอีกมา1ดอก มีบัตรเพิ่มดาวเป็น MVP นี่ยิ่งดีเลยนะฮะ รับรองว่า สบายเลยเก็บดาว เอาเลยเอาเลยมาอีกแล้วเพื่อนมันมีดูดเลือดนะฮะเราได้สู้มันไม่ไหวนะ แต่เราต้องหาวงแบบปัดวงดีๆหน่อย โอ้โหดูฮะดูดเลือดแจ่มจังเลยอะเราอะ ไปไหนเราอะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาคุยกันก่อนซีเรียบร้อยผม2ดอกไปแล้วครับ โดนไปแล้ว2ที ไม่หนีก็ตายอะน้อง <laughs> ทำไมมันห้าวจังฮะออเลนทีมเขาเนี่ย เห็นว่ากดเราได้แบบคิดจะกดเราแบบ ทำร้ายผู้หญิงหรอนะฮะ นี่ดูเด้ อย่ามาทำร้ายคนสวยนะคนสวยมีโซ่ลากคอนะฮะดึงคอร่ามโซ่ไว้เลยมาอีกแล้วฮะ <laughs> พูดถึงก็มาอีกแล้วฮะ เกิดมาแล้ว ปัดคลิปไปทีหนึ่งไม่โดนอีกแล้ว โอ้นี่ขนาดมันเวล2นะครับ แทงไปทีหนึ่งแล้วหลบหนีครับโอ้โหอะไรเล่า <laughs> วู้ฮู้เสียบเสียบพี่จะเสียบเสียบน้อง ลากคอมาดึงคอมาแล้วเสียบเข้าไปปัด ตายดิโอ้โหถ้าอันติรีเซ็ตนี่ตายเนี่ยบอกเลยไม่ปล่อยให้รอดหรอก ขู่ไว้ก่อนเป็นไง วัดตรงนี้ป่ะเราอ่ะเอ้ยวัดตรงนี้ครับเสียบเข้าไปโอ้โห เยอะเอาตายละโอ้โหกลางมาเฉยเลยฮะ ไม่มีการเอ่ยอะไรเลยอ่ะโอ้โหดมหญ้าไปเลยแหละคราวนี้ ว่าแต่ช็อตเมื่อกี้ที่เราเข้าไปนี่ flicker เราไปใช้ตอนไหนวะเนี่ยอ๋อเอาไว้ใช้หนีเวเลสเมื่อกี้ไงใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปในป้อม แล้วก็ออกไม่ได้ไม่ใช่ออกไม่ได้ออกได้แต่มาเจอแก๊งซะงั้นนะฮะ มีประเด็นครับกลางเอาหน่อยไหม หรือว่าไง ฟาร์มก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็มาอีกอ่ะ เดี๋ยวรอบนั้นมันมี ulti นี่เราน่าจะออกตัดเลือดมีใครออกหรือเปล่านะครับตัดเลือดเดี๋ยวต้องถามก่อน
Those with brains don't often use them. What a shame.
อะไรล่ะผลักออกเอาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับเอาเลือดเราเนาะเลือดเรามันน้อยกว่าเราครับ ดึงครับเรียบร้อยครับผม อือหือทำไมอ่ะ มาเล่นกับสาวน้อยไม่ได้นะ อยู่ในอาการตกใจอยู่เลยเมื่อกี้ <laughs> เรายังอยู่อาการตกใจยังดีนะฮะที่เพื่อนเข้ามาช่วยทันโอ้โห มีเพื่อนๆถามชื่อช่องแล้วนะครับสนใจมาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยล่ามโซ่หน่อยไหม เราต้องออกกันเวทไปเนี่ยตอนนี้โอ้โหเพื่อนบวกกันใหญ่เลยฮะด้านบนโอ้โหเรียบร้อยนะฮะอเลสเตอร์น่าจะไม่ โอ้อายาเตะน่าจะไม่รอดแล้วอย่างเนี้ย ตายจริงๆด้วยนะฮะ แล้วเจอทางด้านของ เพนเข้าไปสับหลังเรียบร้อยนะฮะสกอร์อยู่ที่ 13-3 แล้วครับผม โอ้โหป้อมพันล้านแตกเลยอ่ะนะฮะ ต่อเพนนี่ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแสงแวบๆมันก็น่าอยากจะเข้าอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนใครออกตัดฮิวตัดเลือดไปเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ แล้วจะสู้ออเลนได้ไหมเนี่ย ดึงโซ่ไม่โดนนะฮะ เฮ้ยอ๋อนึกว่าใครเข้าข้างๆนะฮะเพื่อเราเองเอ้ยอเลสเตอร์มาอเลสเตอร์เอามันดิครับ ลิกเตอร์ลิกเตอร์ เอ้าเพนจะไปไหนไอ จะไปไหนแล้วเพื่อนโดนดึงโซ่ไว้ก่อน คิวเลนนะคะพูดผิดพูดถูกนั่นแหละมันอยู่ในอาการตกใจ มายืนวาร์ปตรงนี้โชว์เลยเนี่ยเอามันดิเพื่อนนี่มันมีดูดเลือด อุ้ยอุ้ยโอ้โห mage แรงมาก mage เข้าแรงอะ เราโดนแรงอยู่นะเพื่อนไม่เข้าฮะ ดูอาการก็รู้เลยเนี่ยมา3ตัวแต่ไม่อะไรได้กูกลับก่อนแล้ว <laughs> ไม่เอาก็ไม่เอา เอ้าไปบวกกันแล้วฮะโอ้โหเพนเข้าไปจังหวะนี้ตายนะฮะ เกือบหล่อแล้วฮะ
I often
เกือบหล่อแล้ว
the dreams that are
โดนสตันซะก่อน เฮ้ยไฮยาเตะ เฮ้ยทำไมไฮยาเตะห้าวอย่างนี้โอ้โหเรา ulti blink เข้ามาแล้วทำไมไม่ได้วะ จะไปไหน ใครได้ kill วะโอ้ไม่ได้ฮะ เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหแรงมากโอ้โหโอ้โห เข้าไปจังหวะนี้น่าจะตายนะเราไม่มีไอ้นี่เลยนะฮะ แลกกันไป อุ้ยอุ้ยเพนเข้า อุ้ยอุ้ยมัน ulti ครับ ไม่ได้ครับตามไม่ทันหรอก stack เพนหมด ไฮเตะขึ้นป้อมบนแล้วฮะแย่แล้วคันนี้ ไปอุ้ยเลือดมันแค่นั้นเองนึกว่าเลือดมันเต็มนะฮะเดี๋ยวเราลองอ้อมดูนะ flicker ก็ไม่มีด้วยจะโดดไทม์ตันไหมเนี่ย ไทม์ เฮ้ยเห็นแล้วเสียบเข้าไปก่อนเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากเอาดึงมาโดนด้วย โอ้โห ทำไม skill หนึ่งเมื่อกี้โดนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ skill หนึ่งเมื่อกี้โดนแต่ไม่แรงหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะแบบ ความจริงน่าจะได้อยู่นะ หรือว่าฮายาเตะมันดูดเลือด ด้วย skill ไหนของมันก็ยังไม่รู้นะเนี่ย ulti นั่นแหละมันแรงนะฮะเรา stack เราเก็บได้3ด้วยเมื่อกี้ยังไม่พัดไม่ได้ปัด skill เพื่อที่จะดูดเลือดด้วยนะฮะ มีประเด็นแล้วครับผม ไปเล่น 1-1 ไป <laughs> โดนลุม 2-1 ไม่พอใจนะฮะทีมเรา เดือดครับผมเดือด เดือดกันแล้วฮะ เอ้ามัวแต่คุยครับ เอ้าอะไรเข้ามาอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้ก็ตายสิครับ ulti เข้าไปแทงเข้าไปก่อนแล้ว เพนเข้าหลังสวย ไม่ใช่เพนคิวเลน โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูฮะความโหดของพี่แก โอ้โหออเลนเข้ามาจังหวะนี้เราต้องบิงหนีแล้วฮะโอ้โหแล้วตามได้อีก เขามี skill 2ไล่นะฮะ เฮ้ยได้เนี่ยเอเลนดอร์สวย เฮ้ยเข้าไปใกล้เกินแล้วเอา อุ้ย combo ผิดชีวิตเปลี่ยนเอ้ย carry มาครับโอ้โหเรียบร้อยเลยจังหวะนี้หมดตี้ไปดีครับ คือเพื่อนเราเข้าไปลึกเกินนะครับเลยแบบ ทำให้เราแบบบวกสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยนะ แล้วเราเมื่อกี้ก็ ulti ช่วยเต็มที่แล้วนะครับ skill เต็มที่แต่แบบ ออเลนเข้ามาทีหลังเฉยเลย ต้องบอกว่าธรณีตอนนี้มีของแล้วนะ เอเลนดอร์ก็มีของนะอย่าให้ยืนฟรีนะบอกเลยถ้ายืนฟรีมีหนาวนะครับ carry เรา เอาแล้วครับ mage โดนแล้วจังหวะนี้ตันเข้าไปไม่โดนนะฮะเราจะ ulti เข้าก็ไม่กล้าเข้า เสียบเข้าไปก่อนตีปัด skill เข้าไปตายหนึ่งนะฮะ อะไรอ่ะโอ้โหนึกว่าทีมมัน flicker ก็ไม่มี ulti ก็เข้าไม่ถึง ถ้าเกิดว่า ulti แล้ว flicker เข้าไปเสียบนี่น่าจะได้อยู่นะแต่ creep ก็ไม่มีเลยนะฮะเมื่อกี้ เราไม่น่าจะอึดขนาดนั้นแหละ โอ้โหต้องบอกว่าธรณีกับอีเลนดอร์นี่ ยิงฟรีแล้วนะครับ ทีมเขานี่ยังไม่รู้จะเอายังไงนะสำหรับทางด้านของออเรนและลิกเตอร์นะครับไม่รู้จะล้วงใครเอาแล้วเข้ามาจังว่าเฮ้ย ulti เข้าไปโดนนะครับเข้าน้อยมาก เรียบร้อยครับผมเข้าบ้านได้แล้วฮะเหลือออเรนตัวหนึ่งนะทีมเขาเกิดมาอีก2ตัวครับ คงจะต้องได้ถอยกันแล้วแหละจังหวะนี้แต่เลือดเรายังพอบวกได้นะครับเพื่อนยังตามมาได้เดี๋ยวเรียกรวมกลุ่มครับผม อุ้ยกระตุกครับ ธรณีโดนเปิดไปครึ่งหลอดเกือบหงาย <laughs> เฮ้ยได้ยินออเลนมาแล้วครับ ได้ยินเสียงกระซิบ เข้ามาแจกถึงที่เหรอน้อง ได้ยินเสียงเข้ามาวิบวิบวิบวับวับ เจอธรณียิง3ทีกระโดดเข้าไปอีกทีนึงตายเลยฮะ รอไฮยาเตะดีไหมเนี่ย เฮ้ยออเลนอ้าว warp แล้วฮะออเลน ทีมเราไม่มีใครออกตัดเลือดเลยนะครับน่าจะไม่กังวลอะไรนะ คิดว่านะครับ เข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้ยังไงโอ้โหต้องช่วยไอ้นี่แหละครับโอ้แล้วบิงเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้โหกระตุกมาก กระโดดเสียบเรียบร้อยอีเลนดอร์ตีฟรีหน่อยเพื่อน ไม่ได้นะครับ ต้องออ่ะต้องอให้ครบๆเลยอ่ะ เข้าไปอย่างนั้นไม่น่าไหวนะฮะ ธรณีก็เป็น carry แต่เข้าไปลึกเกินอ่ะจริงๆแล้วฮะอีเลนดอร์แย่แล้วเฮ้ยได้เฉยอ้าวดึงให้แล้วเพื่อนสวย เราดึงได้นะฮะแอ็กซิสขึ้นนะ บอกเลยเอ้าไฮเตะเข้ามาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโดนผลักออกนะฮะ ulti ไม่เข้าเลยอ่ะโดนสกัดอ่ะโดนโซ่ลากคอไว้เอ้าเข้ามาตรงนี้ดึงคอไว้ก่อนเอ้าประชิดตัวไม่ได้ยังไงเอ้าประชิดตัวแล้วทำอะไรได้ฮะ ลิกเตอร์ เรียกลมพลเอา dark แล้วฮะ เอาได้กันเวทแล้วครับผมน่าจะใสๆแล้วนะจังหวะนี้ เข้าไปไม่อยากจะโดน ulti ของกริกซี่เลยนะครับ เฮ้ยบนมีประเด็นอีกแล้ว โอ้โหเพนเข้าครับ เราก็ตามมาอยู่นะได้นะเพนถ้านายจะเอาอ่ะ เสียบเข้ามาก่อนนะฮะเสียบเข้ามาก่อน <laughs> หวังช็อตหลังหวังช็อตหลังอะเธอไม่มีอะไรมากหรอกเวเลสอะ cooldown เร็วอยู่แล้วโอ้ลิกเตอร์จังหวะนี้มันจะหนีไปไหนของมันเนี่ยดึงดงซื่อไว้ก่อน ดงซื่อไว้แล้ว ulti เข้าไปช็อตนี้โอ้โห มันชแวบหนีได้แล้วเจอเพน ulti เข้าซ้ำนะครับออนฟอร์ดกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ เอาขึ้นบ้านแล้วครับ ใสๆวัยรุ่นชอบเลยครับเพนบอก อ้าวคีบกลางไม่เข้าฮะ ใจเย็นอีเลนดอร์ใจเย็นๆโอ้เพนเข้าแล้วฮะเพนจะจบแล้ว เรียบร้อยนะครับอ้าวแล้วเพื่อนไม่ตีบ้านเกือบแตกนะ <laughs> ทางด้านของเพนนะฮะ โอเคนะผมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับมันไม่ได้คิวไม่ได้อะไรเยอะเลยนะครับพยายามที่จะลาดแต่เขาก็ไม่ปล่อยให้ลาดเลยนะครับ เพนได้ MVP ไปนะครับแล้วก็ของที่ออกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ